ถามตอบเรื่องหยวนสือเตี่ยน P64 ถาม สิ่งจำเป็นต่อการประคบอุ่นในผู้ป่วยหนักคืออะไร ตอบ 1. การประคบอุ่นในผู้ป่วยหนักมักมีพื้นที่ที่ใหญ่ ระยะเวลาอาจถึง 24 ชั่วโมงได้ แต่จะต้องให้ผู้ป่วยรู้สึกอุ่นสบาย 2. หากรู้สึกว่าเป้ถุงถั่วแดงแล้วร้อนหรือหนักเกินไป สามารถเปลี่ยนเป็นแผ่นแปะร้อน โคนขิงผงเป็นต้นทำการประคบอุ่นเฉพาะส่วนได้ 3. หากต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการประคบอุ่นของโคลนขิงผง สามารถใช้ถุงถั่วแดงหรือแผ่นแปะร้อนประคบอุ่นเพิ่มในตำแหน่งที่ทาได้ 4. ถ้าอากาศร้อนอบอ้าว สามารถใช้เครื่องปรับอากาศลดอุณหภูมิก่อนค่อยทำการประคบอุ่น 2. แหล่งพลังร้อนภายใน ถาม แหล่งพลังร้อนภายในมีอะไรเป็นหลัก ตอบ แหล่งพลังร้อนภายใน หลักๆแล้วประกอบด้วย น้ำขิง ขิงผง โคนขิงผงที่ผลิตจากเครื่องไมโครเวฟหรือตุ๋นด้วยหม้อ อาหารและเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์อุ่นร้อน และการสวนลำไส้ด้วยน้ำขิง 1. น้ำขิง ขิงผงและโคนขิงผง จากไมโครเวฟหรือต้มด้วยหม้อ ถาม แหล่งที่มาของน้ำขิงและวิธีการดื่ม ตอบ 1. น้ำขิงต้มด้วยขิงสดหรือขิงแห้ง ดีที่สุดให้เลือกใช้ขิงออร์แกนิกที่ได้การรับรอง เพื่อจะได้ขิงที่มีคุณภาพ แม้ว่าต้มเคี่ยวด้วยขิงแห้งจะมีฤทธิ์ทางยาดีกว่าขิงสด แต่ไม่มีความแน่นอนในวิธีการทำ ไม่ว่าจะใช้วัสดุอะไร ปริมาณที่ใช้ ความเข้มข้น เป็นต้นล้วนจะต้องพิจารณาถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ทุกคนมีความทนรับได้แตกต่างกัน 2. วิธีการดื่ม คือปริมาณน้อยแต่หลายครั้ง ดื่มคำเล็กๆ ในขณะอุ่นๆ เพื่อเพิ่มเติมพลังร้อนตลอดเวลา ถาม จะใช้ขิงผงหรือโคนขิงผงในเวลาไหน ตอบ 1. ถ้ามีความเร่งด่วน หรือไม่สะดวกในการต้มเคี่ยวน้ำขิงก็สามารถบริโภคขิงผงได้ 2. แต่เนื่องจากว่าขิงผงมีรสเผ็ดร้อน ย่อยได้ยาก ต่างกันกับโคลนขิงผงที่เตรียมจากไมโครเวฟ หรือต้มเคี่ยวด้วยหม้อที่มีรสชาติดีกว่า ทั้งยังมีฤทธิ์อุ่นร้อนและดูดซึมได้ง่าย ดังนั้นโคลนขิงผงจึงเป็นทางเลือกทดแทนที่ดีที่สุด
以人为本，以病为师，为解人间诸病苦。以人为本，以病为师，永远不停步，永远不停步。